วันนี้เข้าสู่ช่องเตเต้แคสเกมนะคะ วันนี้เราจะมาชี้แจงสาเหตุที่ปิดช่องไปนะคะ ความจริงเราจะกลับมาทำช่องกันอยู่นะคะ แต่ที่เราปิดช่องไปไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือไม่ว่างนั่นเองค่ะทุกคน ที่ไม่ว่างก็เพราะว่าติดธุระนะคะ เราก็กลับมาทำคลิปนะคะ ส่วนคนที่อยากให้เราทำคลิปต่อเนี่ยก็มี แล้วก็จะทำต่อนะคะ เราจะมาชี้แจงเรื่องค่ะ โอ้แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเล่นแมป กันอยู่นะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน แมปนี้นะคะมีชื่อว่า อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ กระโดดกำแพงเพื่อต่อความยากของแผนภูมิออบบี้ น่าจะเป็นแบบว่าให้กระโดดข้ามไปข้ามไปนะคะ